สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะเป็นแอปมาใหม่นะครับผมการถอนเงิน True Money Wallet เนี่ยเราสามารถถอนได้ที่ 80 บาทถึง 800 บาทเลยนะครับเป็นแอปมาใหม่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสมัครวิธีการใช้งานในส่วนของแอปนี้นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะเล่นแล้วได้เงิน True Money Wallet นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยแล้วก็ไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมเป็นแอปมาใหม่นะครับผมเล่นเกมได้เงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรการใช้งานแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้กันเลยก็มีน้อง FC นะครับเขาส่งเข้ามาให้นะครับเขาแนะนำผมมาอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำต่อให้กับเพื่อนๆในการทดลองเล่นในการทำเงิน True Money Wallet เนาะใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมไปสอนวิธีการสมัครให้นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีในส่วนของ Android Google Play Store เข้ามาแล้วเนี่ยพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปแอปไปให้สามารถพิมพ์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปใหม่นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับก็มีน้องเขาแนะนำผมมานะก็เลยลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูแล้วก็มีการถอนเงินเข้า True Money Wallet ด้วยนะครับใครต้องการดาวน์โหลดติดตั้งเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยโอเคนะครับพอเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับให้เรากดคำว่าเห็นด้วยตรงนี้ได้เลยนะครับพอเรากดเห็นด้วยเสร็จแล้วเนี่ยมันขึ้นคำว่าอนุญาตก็กดอนุญาตต่อได้เลยต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยมันขึ้นคำว่ารับเงินนะครับ 1,000 เหรียญนะครับเป็นคะแนนเหรียญทองเนาะเราก็กดรับได้เลยจากนั้นนะครับผมยินดีด้วยนะครับคุณได้รับคะแนน 1,000 เหรียญทองจากนั้นเนี่ยให้เรากดกากบาทตรงนี้ก่อนนะครับมันก็จะอยู่ในหน้าหลักตรงนี้เลยวิธีการสมัครนะทุกคนการสมัครนะครับมันจะมีเมนูด้านล่างนะครับเป็นทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะเป็นเมนูภาษาไทยจะมีคำว่าผมอยู่นะครับที่เป็นรูปคนเนี่ยให้เรากดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีการเข้าสู่ระบบด้วย Google ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเข้าสู่ระบบนะครับ Google นะให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยพอเรากดเข้าสู่ระบบมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นช่องทางเป็น Google แบบนี้ให้เราล็อกอินผ่านตัว Google ได้เลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าหลักแบบนี้เลยในส่วนของเมนูบ้านนะคะแนนที่เราได้รับจากการสมัครครั้งแรกเนี่ยก็คือ 1,000 เหรียญทองและก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการถอนเงินให้เราดูว่ายอดเงินเนี่ยของเราจะครบกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะทำการถอนได้นะของผมเนี่ยสมัครครั้งแรกเลยนะครับการใช้งานครั้งแรกเหมือนกันนะยอดเงินเป็น 4 บาท.83 สตางค์นะครับจากคะแนนที่มีอยู่นะครับและก็ตรงนี้เนี่ยมันมีการกด follow นะครับในส่วนของทวิตเป็น Facebook นะครับ WhatsApp Instagram แล้วก็ Telegram นะครับรับคะแนนไปที่ 100,000 เหรียญทองเดี๋ยวลองไปกดที่ Facebook ดูนะครับกดเข้าร่วมนะอันนี้เป็นในส่วนของ Telegram เนาะถ้าเรามีแอป Telegram เนี่ยเราก็กดเข้าร่วมสู่ทางแอปได้แต่ผมไม่มีนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีอยู่แล้วผมลบแอปทิ้งไปแล้วนะครับอันนี้ผมไม่สามารถกดเข้าร่วมได้นะเราต้องมีแอปก่อนนะครับต่อมานะครับก็กดเป็น WhatsApp ดูนะมันบอกว่าให้เราเข้าในส่วนของ Telegram ก่อนนะครับใครที่มี Telegram เนี่ยก็ ลองเข้าไปดูนะเดี๋ยวผมลองไปดาวน์โหลด Telegram ก่อนนะทุกคนโอเคนะครับผมก็ติดตั้งดาวน์โหลดแอป Telegram เรียบร้อยแล้วนะครับพอเรากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นจอยด้านล่างนะให้เรากดจอยเพื่อเข้าร่วมนะพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองกดย้อนกลับไปดูเลยนะครับโอเคนะครับกลับมาดูในหน้าแอปนะครับผมเดี๋ยวเราลองกดติดตามใหม่นะตรงคำว่า follow นะครับในส่วนของ Telegram นะครับกดเข้าร่วมใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคนะครับผมก็กดเข้าร่วมมาแล้วนะมันก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้เลยนะครับในส่วนของกลุ่มใน Telegram นะเป็นคนที่เขาลงไว้น่าจะเป็นคนไทยเยอะมากนะครับทุกคนดูจากการแชร์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อความภาษาไทยนะครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มของคนไทยที่เขาเล่นในส่วนของแอปนี้นะครับมันก็ขึ้นประมาณนี้เลยและก็ในส่วนของคะแนน 100,000 คะแนนเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะได้เลยหรือเปล่านะครับผมก็ลองทำให้ดูแลตามนี้เลยนะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูต่อไปนะครับว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับตรงหน้านี้นะครับเมนูที่2นะครับคำว่ากิจกรรมนะครับคลิกและเริ่มรับเงินสดของคุณคลิกและเริ่มรับเงินสดของคุณกดเริ่มดูนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดถอนเงินเพื่อที่จะทำการหมุนวงล้อนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยให้เราขูดบัตรนะแต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้มันแนะนำให้เราเข้ามารับเงินสดตรงนี้เนี่ยไม่ต้องรับนะให้เรากากบาทปิดไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะชวนให้เราไปเสียตังค์หรือว่าเข้าเล่นในส่วนของการพนันอันนี้ก็ไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่แนะนำให้เราเล่นนะครับแบบนี้ก็กากบาทปิดไปเลยนะครับไม่ต้องกดรับแล้วก็ไม่ต้องเข้าร่วมนะทุกคนไม่ต้องเข้าร่วมนะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเมนูที่2นะครับอันนี้ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีงานเข้ามาให้เราทำนะเราต้องรองานนะครับรองานก่อนนะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะครับคำว่าเชิญชวนแนะนำเพื่อนนะครับรับ 10,000 คะแนนเหรียญทองนะครับวิธีการทำตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันหมดนะในการทำตรงนี้ถ้าเราทำติดอันดับเนี่ยก็จะได้รับคะแนนหรือว่าเงินรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะกดเชิญชวนตรงนี้ได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราแชร์ไปยังช่องทางต่างๆของเราก็ได้นะหรือว่าจะกดตรงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะมีโหมดอยู่เรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นช่องทางให้เรากดแชร์ไปยังช่องทางต่างๆแต่ถ้าเราต้องการรับเป็นลิงก์นะครับเป็นลิงก์ในการแชร์ออกไปเนี่ยให้เรากดนะครับส่งผ่านในส่วนของTelegram ก่อนก็ได้นะถ้าเรามีหรือจะเป็น WhatsApp ก็ได้หรือว่า Instagram ก็ได้นะผมลองกดตรงจุด3จุดแล้วนะครับมันไม่ขึ้นนะมันขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองส่งเข้าไปในแชทสักแชทหนึ่งก่อนนะโอเคนะครับประมาณนี้ในการแชร์นะครับนี่คือการแนะนำเพื่อนนะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่4นะครับเมนูที่4เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของเหมือนกับโปรไฟล์ของเราเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะครับก็จะมีการเล่นนะครับชนะ500บาทนะครับหาเงินนะเดี๋ยวเราลองทำตรงนี้ดูนะครับชนะ500บาทเนี่ยคืออะไรนะครับอันนี้เป็นการหมุนวงล้อที่ผมได้สอนหมุนไปนะครับผมอันนี้ก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับและก็การหาเงินก็เหมือนกันนะครับในการหมุนวงล้อก็ควรที่จะระวังในส่วนของการเสียเงินนะครับอันนั้นระวังเลยนะครับการรองรับนะครับ KYC นะครับไม่ได้รับการยืนยันเราลองกดยืนยันดูนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับในส่วนของชื่อจริงนะครับชื่อจริงแล้วก็ น่าจะเป็น ID number นะครับกรอกลงไปนะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า แต่ผมยังไม่กรอกนะสำหรับตรงนี้นะครับผมอย่าเพิ่งกรอกแล้วกันเนาะก็จากที่ผมลองเล่นดูเนี่ย ตัวงานที่น้องเขาแนะนำมาเนี่ยมันยังไม่มีงานให้เราเล่นนะ จากที่ผมดูจากที่เขาแนะนำมาเนี่ยก็คือ มันจะเป็นการต่อจิ๊กซอว์นะครับรูปตัวแกะนะครับนี่ผมก็ลองกดดูแล้วนะครับ ยังไม่มีงานให้เราทำเนาะแล้วก็มาดูที่การถอนเงินนะครับ การถอนเงินเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตรงคะแนนของเรา การถอนเงินเนี่ยมันมีเป็น True Money Wallet ด้วยนะทุกคน เริ่มต้นที่ 80 บาทถึง 800 บาทเลยในการถอนเงินนะ การถอนเงินจะจ่ายภายในระยะเวลา 1-7 วันนะครับ คะแนนที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับ 10,000นะครับ 16,560 อันนี้ 33,000นะ อันนี้ก็เป็น 165,000นะ ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าการจ่ายเงินเนี่ยมันจ่ายเงินจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาทดลองถอนให้เมื่อผมครบยอดขั้นต่ำ 80 บาทนะทุกคน ยังไงก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูก่อนนะครับ เล่นฟรีนะครับผมเล่นฟรีย้ำว่าเล่นฟรีไม่เสียเงินนะ ในเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ